นายสินชัย พชรธนาภรณ์ อุปนายกสมาคมสมาพันธ์สื่อออนไลน์ ทั่วไทยทั่วโลก เผยว่า งานแข่งขันลาบเมืองก่อนเข้าสู่ประเพณีสงกรานต์หรือว่าประเพณีปีใหม่เมือง กับงานลาบเมืองล้านนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมีขึ้นหน้าลานกิจกรรมด้านหน้าห้างเมย่า จังหวัดเชียงใหม่ ในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม และวันเสาร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีท่านสมหมายเอี่ยมสะอาด ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงาน ว่าที่ร้อยเอก ดอกเตอร์ภูริทัศน์บริบูรณ์ ผู้อำนวยการส่วนกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ให้เกียรติมาร่วมงาน และร่วมเดินแฟชั่นโชว์กิตติมศักดิ์ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกพร้อมด้วยนายแบบ นางแบบกิตติมศักดิ์อีกหลายสิบคน การประกวดเทพบุตรลาบเมืองล้านนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนในวันเสาร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นงานแข่งขันลาบเมืองที่ถือเป็นวัฒนธรรม และประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ กับงานลาบเมืองล้านนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในงานจะมีการแข่งขันลาบเมือง ลาบลีลา การจัดผักกับลาบ การแสดงของศิลปินล้านนา และการประกวดเทพีลาบเมืองล้านนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีเปิดในเวลา สิบหกนาฬิกา โดยนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้เกียรติกล่าวต้อนรับ ธนิสา รายงาน